สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็จะมารีวิวสลามสูตรฟองโซดานะคะ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยนะ
แท็บเล็ตปาไม่เคยเต็มเลย แต่คลิปเยอะสุด ไม่เหมือนโทรศัพท์เดี๋ยวเต็มเดี๋ยวเต็มไม่รู้อะไรไม่รู้
อาจจะเนื้อไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับปรุงสูตรนะ ตอนนี้คือมือแห้งอยู่ ก็เลยไม่ ก็เลยค่อนข้างที่ติดมือ
กลับมาขายสลามดีกว่าจะได้ดังระเบิด
จิ้มเลย
ทำไม่ได้มาตรฐานนะเดี๋ยวมันละลาย
แม่เนี่ยแบบเนี้ยถ้าขายนะคนมุงเต็มเลยแบบถ้าเอากล่องมาไปขาย
ใช่เหรอ
ใช่
ได้แค่นิดเดียว
อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าแท็บเล็ต พอดีตั้งไว้ไกลจากสลามนิดหน่อย มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียง จริงๆเสียงมันก็อยู่นะ มันก็ได้อยู่ เราไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ นี่นะคะก็ โอเคก็วันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย